ข่าวแรกวันนี้เริ่มต้นกันที่จังหวัดชลบุรี มีผู้ชายคนหนึ่งครับเมาแล้วก็ขับรถเก๋งปรากฏว่าระหว่างทางไปชนรถคนอื่นเขา
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยทางตำรวจทางกู้ภัยก็มายังที่เกิดเหตุ กลายเป็นว่าชายคนนี้ยังอ้างอีกว่าเขารู้จักตำรวจใหญ่ครับ
อย่ามาจับเยอะนะแถวเนี้ยผมว่าแถวเนี้ยผมคือที่ เอาไง อ้าวไอ้ยุ่งยุ่งดิ ผมว่าใคร อ่าบ้านใหญ่ไอ้ เอายาเลย เพื่อนผมว่า ไปกับบ้านไปจับมันยุ่งเลย
นี่คุณผู้ชม
ค่ะ
นี่ฮะคือบอกว่านี่รู้ไหมผมเป็นใครแถวนี้เพื่อนผมทั้งนั้นนี่นะครับตำรวจยืนนิ่งเลยอ่ะนะคือลักษณะเหมือนกับเอือมระอาเหมือนกันนะกับพฤติกรรมแบบเนี้ย
อืม รู้ไหมผมเป็นใครเหรอ
เออรู้จัก
แล้วคุณเป็นใครอะคะ
เขาบอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมเป็นใครไม่ใช่
จะ เออ คุณเป็นใคร
เออแต่อย่างน้อยเนี่ยเขาก็บอกด้วยนะชายคนนี้ว่าผมรู้จักตำรวจชั้นผู้ใหญ่ด้วยนะ
อ๋อ
อ่ารู้จักคนโน้นคนนี้แล้วก็ข่มขู่ตำรวจสารพัดเลยคือก่อนหน้านี้ผู้ก่อเหตุผู้ชายคนนี้ผู้ชมเขาขับรถเก๋งไปชนท้ายรถกระบะคันหนึ่งบนถนนสายเสม็ดอ่างศิลาตำบลเสม็ดอำเภอเมืองชลบุรี แล้วตัวเขาเองก็เจ็บที่หัวด้วยเหมือนกันนะพอเกิดอุบัติเหตุไงก็เจ็บเหมือนกันเดินโซซัดโซเซแล้วอ้างว่าเขาคือป๋องห้วยกะปิครับ
อ๋อคุณคือป๋องห้วยกะปินั่นเอง
อ่า มีฉายา
มาถึงตรงนี้ก็ยังไม่รู้อยู่ดี ป๋องห้วยกะปิคือใคร แต่พยายามเอาชื่อนี้มาอวดเบ่งจังเลยถูกไหม
ถูกต้อง
เออ
ถึงแม้ไม่รู้จักผมไม่เป็นไรอย่ามายุ่งกับผมนะ
อ้าว
นะตำรวจกู้ภัยอย่ามายุ่งอย่ามาแตะตัวผมนะ
ค่ะ
ผมรู้จักตำรวจใหญ่หลายนายเลย
อา
อ่าแล้วก็พยายามจะเดินหนีไปครับคุณผู้ชมตำรวจเองประเมินสถานการณ์แล้วบอกว่าน่าจะเอาไม่อยู่เอาอย่างนี้ละกันขอกำลังเสริมมาหน่อยนะครับก็สามารถจะควบคุมตัวผู้ก่อเหตุคนนี้ไว้ได้ก็เลยเป่าแอลกอฮอล์นะครับจังหวะที่เป่าคุณผู้ชมเนี่ยจังหวะที่เป่าเหมือนไม่ให้ความร่วมมือ
แกล้งเป่าเบา ๆ
เนี่ย
เออ
เป่าเบาๆไม่ขึ้นครับแล้วยังขู่อีกนะว่าอ้างว่าเนี่ยผมเป็นน้องผู้การนะเนี่ยน้องตำรวจใหญ่เลยนะครับตำรวจเองก็ไม่ละความพยายามอยากให้คุณผู้ชมไปดูช่วงนี้ชัดๆอีกสักครั้งครับ
เออ ทำให้ผลไม่ขึ้นไง
แรงเลยทีเดียว แถวเนี้ยโดนแน่
กูพูดงี้มึง
ผมว่า ผู้การพี่ชายผมเป็นผู้การ
ผู้การอะไรพี่ผู้ชายพี่ผู้การอะไรผู้ชื่อมา
ผู้การสาธิบาลเนี่ย เป่าก่อนเป่าก่อนเป่าก่อน ทักษิณนะเออแต่มึงเจอแน่
โอ้โห
อ๋อ
ขู่ตำรวจนะนี่น้องผู้การพี่เป็นผู้การ
ค่ะ คืองี้ มีแรงเถียง มีแรงขู่ มีแรงอาละวาดแต่ไม่มีแรงเป่าเป่า นิดเดียว
จงใจไงคะ
ค่ะ
จงใจจะแกล้งเป่าให้ผลมันไม่ขึ้นแบบนี้นะ แล้วก็ไม่รู้เป็นอะไรพอเมาก็จะแบบรู้จักคนใหญ่คนโตไปทั่วเลยนะคะ
ค่ะ
ยังไงก็ตามค่ะ ผู้ก่อเหตุถูกควบคุมอยู่ที่สภ.เสม็ดก็ถูกแจ้งไปสองข้อหาก็คือเมาแล้วขับรถไปชนผู้อื่น โทษจำคุกไม่เกิน หนึ่งถึงห้า ปี ปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท แล้วก็ยังมีกรณีที่แอบอ้างว่ารู้จักกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่นั้นเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหานะคะ เดี๋ยวรอสอบเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็เชื่อแหละค่ะว่าก็คงไม่ได้รู้จักกับตำรวจที่เอาชื่อมาอ้างหรอกมั้ง เพียงแค่อาจจะต้องการข่มขู่ตำรวจที่อยู่ในพื้นที่นะคะ
ค่ะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ